ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับชมรายการ เรื่องเล่า อาถรรพ์ เรื่องเล่า อาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน สัมภเวสี ก่อนอื่น ต้องขอบอกว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์สั้นๆ ที่ได้เคยประสบพบเจอมา เมื่อสมัยที่เราเปิดร้านเหล้ากับพี่สาว มีคนบอกว่า ร้านนี้ หรือสถานที่แห่งนี้ เจ้าที่แรงมาก ตอนเปิดแรกๆลูกค้าก็ยังไม่ค่อยเยอะ พี่สาวเราก็กังวลว่า จะทำยังไงให้ร้านไปต่อได้โดยที่ไม่เจ๊งเสียก่อน วันหนึ่ง พี่สาวของเราแอบไปดูหมอดูที่ไหนก็ไม่รู้ หมอดูบอกว่า สัมภเวสีหน้าร้าน มันบังลูกตาของลูกค้าไม่ให้เข้าร้าน เนื่องจากว่า ร้านของเรากับพี่สาว อยู่ตรงทางสามแพร่งพอดี หมอดูบอกว่า ให้เราแก้ไขด้วยการจัดเครื่องเส้นไปไว้ตรงทางสามแพร่งแล้วบอกให้ผีช่วยเปิดทางและให้มีลูกค้าเข้าร้านมากๆอาจจะช่วยได้ พี่สาวเรา กลับมาจากการดูหมอดูแล้วก็มาบอกให้เราช่วยทำให้หน่อย จริงๆแล้วพี่สาวก็รู้ว่า เราเอง ไม่ชอบทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ เพราะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการไหว้ที่ทางสามแพร่งในที่อื่นมาแล้ว แต่พี่สาวของเราใช้วิธีอ้อนวอนซึ่งเราเองก็ยอม ให้พี่สาวสบายใจ โดยส่วนตัวแล้ว เราจะเป็นคนตามใจพี่สาวเป็นอย่างมาก ไม่เคยขัดใจ พี่สาวขออะไรเราก็จะจัดให้ตลอด ในวันแรก เราตักข้าวใส่ถ้วยน้ำจิ้มแล้วก็ใส่ลูกชิ้นไปหนึ่งลูก จุดธูปหนึ่งดอก แล้วไปไว้ตรงทางสามแพร่งบริเวณหน้าร้าน เยื้องๆกันเล็กน้อย และบอกกล่าวต่อสัมภเวสีไปว่า วันนี้ เราให้แค่นี้พอ ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ช่วยเปิดทางหรือไปจูงลูกค้าให้เข้าร้าน ให้มีรายได้ดีๆถ้าเราอารมณ์ดีพวกเอง ก็จะได้กินดีเช่นเดียวกัน แต่ถ้าวันไหน อารมณ์ของเราไม่ดีก็ไม่ต้องกิน แล้วเราจะไปฟ้องเจ้าที่ให้มาไล่พวกเองด้วย ซึ่งก็แปลก หลังจากนั้นเป็นต้นมา ที่ร้านมีลูกค้าเพิ่มอย่างผิดหูผิดตา เพิ่มทุกๆวัน ด้วยรายรับต่อวันเป็น 80,000 บาท ซึ่งได้ตัวเลขขนาดนี้แล้ว เราเองก็ทำตามสัญญา แล้วก็จัดอาหารชุดใหญ่ให้มากขึ้น หมู ไข่ ปลา เหล้า ไม่มีขาด จนมาวันหนึ่ง จู่ๆ ก็ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย 2-3 วันติดต่อกัน จนพี่สาวเราเริ่มเครียด และเริ่มกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวเราเองเลยโมโหแล้วก็เดินไปเตะสำรับไหว้ตรงทางสามแพร่งที่ไหว้ทิ้งไว้ แล้วบอกว่า เราเคยบอกแล้ว ถ้าเราไม่ได้ พวกเองก็ไม่ต้องอยู่กันอย่างสบาย ไม่ต้องกินอิ่ม และพูดต่ออีกว่า ต่อจากนี้ไปพวกเองไปเลย ไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้ตรงที่หน้าร้านอีก ต้องบอกว่าในเวลานั้นเราห้าวมาก และไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้น บ่ายวันรุ่งขึ้น พี่สาวมาบอกว่าเมื่อคืน ตอนปิดร้าน แล้วก็ขับรถออกมา พี่สาวเราเหลือบไปมองกระจกหลัง เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเต็มหน้าร้านไปหมด เมื่อเช้า เลยไปทำบุญที่วัดกับพระอาจารย์ที่เคารพนับถือกันท่านหนึ่ง อาจารย์ท่านบอกว่าเป็นพวกผีเล่ร่อน จริงๆแล้วเราไม่ควรจะไปเซ่นไหว้ตั้งแต่แรก แต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรไป พวกมันกระเจิดกระเจิงไปหมดแล้ว มันกลัวน้องชาย น้องชายของพี่สาวเราก็คือตัวเราผู้เล่าเอง พระอาจารย์บอกว่าต่อไปนี้ให้ทำบุญสม่ำเสมอก็พอ เพราะเราทำบาปมอมเมาผู้คนให้ผิดศีลด้วยการเปิดร้านเหล้า ส่วนน้องชายพระอาจารย์ก็ฝากไปบอก และก็ฝากเตือนให้มันหน่อย อย่าดีเดือดให้มันมากนัก โชคดีที่เป็นคนดวงแรง สัมภเวสีพวกนั้นมันเลยกลัว มันไม่กล้าทำอะไรหรอก ซึ่งพอพี่สาวกลับมา ก็บอกเราทุกสิ่งทุกอย่างที่พระอาจารย์ได้ทักมา จากนั้นเราเองก็สารภาพว่าทำอะไรลงไปบ้าง จากนั้นพี่สาวก็สวดยับเลย ว่าไม่ควรทำแบบนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ดวงเราแข็งหรือไม่แข็งเราก็ไม่รู้ได้ ถ้าวันไหนดวงเราตก สัมภเวสีเหล่านั้นก็มาทำร้ายเรา แล้วจะทำยังไง สิ่งที่มองไม่เห็น มันอันตรายมากกว่าสิ่งที่มองเห็นอยู่ตรงหน้าเป็นไหนๆข่าวหน้าข่าวหลัง อย่าไปทำแบบนั้น นี่คือส่วนหนึ่งที่พี่สาวเราเทศเราสมดฟอร์มเลย เราก็รับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก หลังจากนั้นเป็นต้นมา พี่สาวเราก็ไม่เคยไปดูดวงที่ไหนอีกเลย และเราก็ไม่เคยไหว้สัมภเวสีตรงทางสามแพร่งนั้นอีกเลย เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่า อาถรรพ์